สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trading Corner Thailand นะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับนุชและในช่วงนี้นะฮะผมก็จะมาให้ความรู้และสอนเกี่ยวกับการเทรดใน iqoption ตั้งแต่เริ่มต้นจนคุณเทรดเป็นนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ก็วันนี้เนี่ยนะฮะผมก็จะมาพูดถึง Indicator อีกแล้วนะฮะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมพูดถึงแต่ Indicator อย่างเดียวเนาะแต่ผมเชื่อว่า Indicator เนี่ยจะสามารถช่วยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำกำไรเนี่ยกับ iqoption ได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยโอเคส่วน Indicator ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ ADX นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ในวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น indicator อีกแล้วนะครับเนื้อหาจะเป็น indicator อีกแล้วนะฮะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้ indicator หลายๆตัวเนี่ยเราสามารถที่จะนำ indicator เหล่านั้นเนี่ย มาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะครับแล้วก็ทำให้สามารถมองกราฟได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าใจตลาดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทำกำไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับโอเค แล้วก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้นะฮะ indicator ที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือ ADX นั่นเองนะครับซึ่ง ADX เนี่ยย่อมาจากคำว่า Average Directional Movement Index นะครับมีคำว่า directional นะครับแล้วก็มีคำว่า movement นะครับแสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของทิศทางแล้วก็เคลื่อนการเคลื่อนที่แน่นอนใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็ดูที่ presentation นะครับโอเค อ่ะ ADX นะครับก็คือ Average Directional Movement Index นะครับก็จะเป็นการวัดความแข็งแกร่งของแนวโน้มนะครับจะเป็น indicator ที่สามารถวัดความแข็งแกร่งของแนวโน้มได้นะครับจะสามารถบอกได้ว่า ตอนนี้เนี่ย ทิศทางเนี่ยมีทิศทางเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็สามารถที่จะวิ่งไปในทิศทางนั้นเนี่ยต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะโอเคแล้วก็เป็นการยืนยันเทรนด์นะครับยืนยันการเกิดเทรนด์แล้วก็การเกิด sideway นะครับอ่ะมันมีวิธีมองอยู่นะฮะว่าจะเป็นการเกิดเทรนด์หรือว่า sideway นะฮะเดี๋ยวผมจะมาดูกันนะฮะใน Presentation ตัวนี้นี่แหละครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันต่อนะฮะส่วนประกอบของ ADX เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย สามอย่างนะครับนั่นก็คือหนึ่งเส้น ADX นะครับก็ในรูปเนี่ยในรูปที่ผมแนบมาเนี่ยก็จะเป็น เส้นกราฟนะครับกราฟแท่งเทียนเนาะจะเป็นกราฟแท่งเทียนซึ่งอันนี้เราจะปกติอยู่แล้วนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น ตัว indicator นะครับ ADX นั่นเองนะครับตัวเส้น ADX เนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นสีเหลืองนะครับก็ดูตามเนี่ยนะครับจะเป็นเส้นสีเหลืองนะ อ่ะโอเคแล้วก็จะมีเส้นบวก ดี ไอ นะฮะซึ่งบวก ดี ไอ แล้วก็ลบ ดี ไอ นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีสูตรการคำนวณของมันอยู่นะฮะซึ่งผมจะไม่ขออธิบายตรงนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับผมจะแนะนำเรื่องของการนำไปใช้มากกว่านะครับโอเคก็เส้นบวก ดี ไอ เนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค เส้นบวก ดี ไอ เนี่ยนะครับก็จะเปรียบเสมือนกับ เส้นที่พูดถึงทิศขึ้นนะครับส่วน เส้นลบ ดี ไอ เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับเส้นที่ พูดถึงทิศลงนะครับหรือเทรนลงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยตรงบริเวณของ ตัว indicator เนี่ยนะครับมันจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับซึ่งใน iqoption เนี่ยนะครับจะมีตัวเลขเขียนว่าห้าสิบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่าถ้าเกิดว่าเส้น ADX เนี่ยนะครับหรือว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับมีค่านะครับมากกว่ายี่สิบนะครับแสดงว่ามันจะมีการเกิดเทรนด์อย่างชัดเจนนะครับอ่าโอเคจริงๆเนี่ยมันมีซอยย่อยเข้าไปอีกนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเส้น ADX เนี่ยน้อยกว่ายี่สิบอย่างที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นะเส้น ADX เนี่ยน้อยกว่ายี่สิบนะครับแสดงว่ากราฟตอนนี้เนี่ยมีโอกาสเป็น sideway นะครับก็ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะบางคนเนี่ยถนัดเทรด sideway มากกว่าเทรนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่เส้น ADX เนี่ยมีค่านะครับมีค่าก็คือมันชันขึ้นนะครับมากกว่ายี่สิบนะครับหรือเอ่อมากกว่ายี่สิบนะครับยี่สิบถึงสี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับก็แสดงว่ามันเริ่มมีการเกิดเทรนด์มากขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่มันเนี่ยชันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีค่ามากกว่าสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะ ตอนนั้นตรงนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเทรนด์เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับโอเคอ่าต่อมานะครับก็คือส่วนของเส้นบวก ดี ไอ นะครับกับลบ ดี ไอ นะครับจะสังเกตตรงนี้นะครับก็ บวก ดี ไอ เนี่ยนะครับก็จะพูดถึงมองว่ามันเป็นเส้น เทรนขึ้นแล้วกันครับสีเขียวนะสีเขียวเราจะเป็นสีเขียวนะครับก็ในกรณีนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเส้นบวก ดี ไอ เนี่ยนะครับมีค่าอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เส้นลบ ดี ไอ เนี่ยมีค่าอยู่ด้านล่างนะครับแสดงว่าฝั่งซื้อเนี่ยมีค่ามากขึ้นนะครับให้เรามองว่ามันเป็นเทรนขึ้นนะครับอย่างเช่น บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นบวก ดี ไอ เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเส้นสีเขียวนะครับมันมีค่านะครับมากกว่าเส้นสีแดงนะครับซึ่งเป็นเส้นลบ ดี ไอ นะฮะแสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยมีการเกิดเทรนขึ้นนะครับบวกกับเรามาดูตรงนี้เส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองเนี่ย เส้นสีเหลืองตอนนี้เนี่ยมีค่านะครับใกล้เคียงกับห้าสิบใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันขึ้นไปใกล้เคียงกับห้าสิบแสดงว่าตอนนี้เนี่ย มันเนี่ยมีการเกิดเทรนด์นะครับมันไม่ได้เป็น sideway นะครับแล้วก็เรามาดูกราฟเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมครับมันเกิดเทรนด์แล้วก็เป็นเทรนด์ขึ้นเนื่องจากว่าเส้นบวก ดี ไอ เนี่ยมีค่ามากกว่าเส้นลบ ดี ไอ นะฮะโอเคแล้วเรามาดูกันบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ บริเวณนี้เนี่ยจะเห็นว่าเส้นลบ ดี ไอ เนี่ยมีค่ามากกว่าเส้นบวก ดี ไอ ใช่ไหมครับแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะก็คือมันต่างกันแต่ว่าไม่ได้ต่างกันมากก็แสดงว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดเป็นเทรนลงแต่ว่าเมื่อเรามาสังเกตกราฟตัว ADX นะครับเห็นไหมครับว่ากราฟ ADX เนี่ยมันค่อนข้างจะ ต่ำนะครับก็แสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยไม่ไม่ได้เกิดเทรนด์นะครับก็คืออาจจะเกิดเทรนด์แต่ว่าเทรนด์น้อยนะครับหรือเป็น sideway นะครับสังเกตนะครับเห็นนี้บริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าโอเคซึ่ง อ่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับอาจจะเราอาจจะเปิดตัว Indicator ตัว ADX นะครับร่วมกับ Bollingerban นะครับเพื่อที่จะทำการเทรดบริเวณ sideway ได้นะครับอย่าง Bollingerban เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับผมจะพูดถึง Bollingerban อยู่นะครับโอเค ต่อมาเลยนะครับ ดูต่อไปเลยโอเค อ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับวิธีการทำกำไรนะครับโดยใช้ ADX นะครับ ADX เปล่าๆนะครับก็จะสังเกตนะครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็จะ เบื้องต้นเลยนะครับเบื้องต้นผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูเส้นสีเหลืองนะครับเส้นสีเหลืองเส้นสีเหลืองเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอ่ออยู่ต่ำใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มนะครับเริ่มทำการขึ้นเริ่มเริ่มทำการเพิ่มมากขึ้นนะครับก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ย กราฟเนี่ยกราฟแท่งเทียนเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเกิดเทรนด์มากขึ้นนะครับโอเคแล้วก็ทีนี้เนี่ยเมื่อเราสังเกตนะฮะสังเกตว่าบริเวณนี้เนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ย ตัวเอ่อ ดี ไอ บวกเนี่ยบวก ดี ไอ เนี่ยจะมีค่าพอๆกันกับลบ ดี ไอ เลยใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับจะสังเกตนะครับว่าตัวบวก ดี ไอ เนี่ยจะมีค่ามากมากกว่าตัวลบ ดี ไอ ค่อนข้างเยอะนะฮะแสดงว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดเทรนด์และมันมีแนวโน้มที่จะเกิดเป็นเทรนด์ขึ้นนะครับก็บริเวณนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการ buy ได้นะครับบริเวณนี้นะครับก็เริ่ม buy ตั้งแต่บริเวณนี้ได้เลยนะครับโอเค อ่ะต่อมานะฮะต่อมารูปต่อมานะครับก็เป็นคล้ายๆกันครับแต่ว่าจะเป็นเทรนลงนะก็คือเราจะสังเกตนะฮะว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยมีค่านะครับมีค่าก็คือมันไม่ได้อยู่ต่ำนะครับไม่ได้อยู่ต่ำแสดงว่ามันเนี่ยมีการเกิดเทรนด์นะครับแต่ว่า ไม่ได้มีค่าสูงมากแสดงว่าเทรนด์เนี่ยมีแต่ว่าไม่ได้มีสูงมากนะครับไม่ได้เกิดเทรนด์อย่างรุนแรงนะครับแล้วก็เรามาดูเส้น ดี ไอ ต่อนะครับก็คือเส้น ดี ไอ ณตอนนี้เนี่ยก็จะมี จะสังเกตนะฮะว่าเส้นลบ ดี ไอ เนี่ยมีค่าสูงกว่าเส้นบวก ดี ไอ นะฮะแต่ก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราถามว่าเกิดเทรนด์ไหมก็เกิดเทรนด์นะครับเราสามารถที่จะทำการกด sell ได้นะครับบริเวณนี้นะครับ อ่าเราบริเวณนี้นะครับซึ่งเมื่อเรามาดูเนี่ยนะครับเมื่อเรามาดูตรงนี้เนี่ยก็คือมันยังห่างกันอยู่นะครับเราสามารถที่จะกด sell ตรงนี้ได้นะครับโอเคเพื่อทำกำไรตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมาอ่าต่อมาจะเป็นตัวอย่างนะครับที่พูดถึง sideway นะครับ sideway เนี่ยเราจะสังเกตนะฮะว่า ตัวเส้น ADX นะครับหรือว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยจะมีค่านะครับน้อยลงมากนะครับก็คือจะมีค่าน้อยลงกว่าจุดสองจุดที่ผมอธิบายไปเมื่อตะกี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่สังเกตก็คือตัวเส้นของบวก ดี ไอ แล้วก็ลบ ดี ไอ เนี่ยนะครับมีค่าใกล้เคียงกันนะครับก็คือมีค่าไม่ต่างกันมากแสดงว่ามันเนี่ยมีมีความ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับแสดงว่ามันเนี่ยไม่ได้มีค่าไม่ได้มีความต่างกันมากนะฮะก็แสดงว่าบริเวณนี้เนี่ย เกิด sideway นะครับก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่าถนัดเทรด sideway เนี่ยก็สามารถที่จะเทรดได้นะครับใช้ Bollingerban หรือ ตัวอื่นๆนะครับเพื่อที่จะใช้ร่วมกันนะครับได้นะครับโอเค ต่อมานะครับอ่าอันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับการทำกำไรด้วย ADX นะครับ อันนี้เป็น ADX เปล่าๆนะครับ ตัวที่ผมได้แคปเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะก็เป็นตลาด โอ ที ซี นะ ตลาด โอ ที ซี จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปแยกนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาแยกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะสังเกตนะฮะว่าบริเวณนี้เนี่ยตัวเส้น ADX เองเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ต่ำมากนะมันมันกำลังจะเกิดเทรนด์ใช่ไหมครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยนะครับ คือผมสังเกตนะฮะ เอ่อบริเวณนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ย ผมวงวงให้ดูนะฮะตอนนี้เนี่ยก็คือจุดที่ผมได้ กด ออเดอร์เปิดเปิดออเดอร์ sell เนี่ยก็คือจุดตรงนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ย เส้น ADX เนี่ยตัวว่าหรือว่าตัวที่บอกว่าเทรนเกิดเทรนเนี่ยมันไม่ได้ต่ำมากใช่ไหมฮะแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเทรนอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็บวกกับเส้นลบ ดี ไอ นะครับตอนนี้เนี่ยมันมีค่าสูงกว่าเส้นบวก ดี ไอ เห็นไหมครับก็คือบริเวณนี้มันชิดกันใช่ไหมฮะแล้วก็มันทำท่าที่จะแบะออกใช่ไหมครับก็คือมันทำท่าที่จะห่างกันใช่ไหมครับก็บริเวณนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะกด sell นะครับผมตัดสินใจที่จะกด sell order ออกมานะครับแล้วปรากฏว่าก็เมื่อจบเมื่อจบระยะเวลานะครับผมก็ได้ชนะไปนะครับก็ได้กำไรไปนะครับอะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะฮะอันนี้เป็นวิธีการที่เราจะใช้ combine นะครับระหว่างเส้น ADX นะครับร่วมกับการใช้งานตัว MA นะครับเพื่อที่จะมองกราฟง่ายขึ้นนะครับก็สังเกตนะฮะว่าบริเวณนี้เนี่ยนะครับก็จะสังเกตนะฮะว่า ตัวถ้าเกิดว่าดู MA นะฮะ MA MA เนี่ยเริ่มย่อลงมาใช่ไหมครับย่อลงมาแล้วก็ตัว MA ตัว สิบสี่ กับ สิบ เนี่ยเริ่มทำ เริ่มชิดกันมากขึ้นใช่ไหมครับเริ่มชิดกันมากขึ้นผมเนี่ยมองไว้แล้วแหละว่าอนาคตเนี่ยมันต้องมีการกลับตัวนะครับกลับตัวแล้วก็เพิ่มเป็นเทรนขึ้นนะครับแล้วก็ผมมาดูตัว ADX เนี่ยนะครับ ADX นะตอนนี้เนี่ย ตัวเทรนนะครับตัวเทรนมันยังต่ำอยู่นะครับแสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยมันมีมันมีโอกาสที่จะเกิดเป็น sideway นะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดเป็น sideway แล้วก็ ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยตัวบวก ดี ไอ เนี่ยมันมีค่านะครับมากกว่าลบ ดี ไอ แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเป็น sideway และก็ sideway เนี่ยหลังจาก sideway เกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะกด buy นะครับเปิด buy order บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็เมื่อจบระยะเวลาที่กำหนดไปแล้วเนี่ยผมก็ได้กำไรไปนะครับก็คือมันเป็นเทรนขึ้นอย่างที่ผมได้คำนวณไว้นะครับอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะฮะตัว MA เนี่ยก็ ชิดกันบริเวณนี้นะครับแล้วก็ทำการแยกออกจากกันเป็นเทรนขึ้นบริเวณนี้เช่นเช่นกันนะครับโอเคก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายมาสักพักแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูตัวอย่างนะครับวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการตั้งค่านะครับแล้วก็การเทรดการทำกำไรนะครับในแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับก็ เปิดแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ ก็ยังเป็นตลาด โอ ที ซี เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการอัดวิดีโอไว้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมอาจจะพูดถึงเรื่องเอ่อหลังจากที่ผมพูดถึง Indicator เสร็จเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องของอื่นๆนะครับ ที่ควรรู้นะครับเกี่ยวกับ Binary Option แล้วก็ iqoption เพิ่มเติมนะครับ โอเค ก็เรามาดูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของ ADX เนี่ยนะครับ เราสามารถกดตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่แนวโน้มนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า moving เอ่อมันจะมีคำว่า average directional move movement นะครับ index นะครับ คลิกเข้าไปเลย ตัวนี้ก็คือ ADX นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นระยะเวลาที่ใช้ในการคำนวณนะครับ ก็พื้นฐานเลยปกติเลยเริ่มต้นนะฮะจะเป็น สิบสี่ นะครับ ก็อันนี้สามารถปรับแต่งได้นะ ใครเทรดสั้นกว่านี้ก็ ลดลงก็ได้ หรือว่าใครเทรดยาวกว่านี้ก็สามารถเพิ่มขึ้นได้ เพื่อนๆสามารถทดลองเอาไปใช้เองได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็เส้นฐานก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เส้นบวก ดี ไอ เป็นสีเขียว เส้นแดงก็จะเป็นเส้นลบ ดี ไอ นะครับ ผมจะตั้งค่าไว้เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ก็หลังจากนั้นก็คือเราก็จะกดสมัครใช้งานนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม โอเค ก็จะมีเป็นเส้น ADX ขึ้นมานะครับ บริเวณนี้นะครับ อ่า โอเค ก็ณจุดนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการเกิดเทรนด์นะครับ เกิดเทรนด์อย่างชัดเจนนะครับ ตั้งแต่บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมีเทรนด์เป็นเทรนด์ชัดเจนนะครับ ก็คือเทรนด์ลงนะครับ แล้วก็ตัวเส้นลบ ดี ไอ เนี่ยนะครับ มันมีค่ามากกว่าเส้นบวก ดี ไอ อย่างมากเลยนะครับ แสดงว่าบริเวณนี้เนี่ย บริเวณนี้นะครับที่ผมชี้อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเทรนด์ลงนะ ส่วนณตอนนี้เนี่ยนะครับ เส้น ADX เนี่ยครับ หรือว่าสีเหลืองเนี่ยนะครับ เริ่มทำการลดลง แสดงว่ามันเริ่มเป็น sideway มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวลบ ดี ไอ เนี่ยนะครับ ก็เริ่มลดลงนะฮะ ส่วนบวก ดี ไอ เนี่ยก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ เริ่มทำการใกล้กันมากขึ้น แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเป็น sideway นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเกิดเป็นอะไรต่อนะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะเทรดนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูจังหวะเทรดนะครับ ผมจะรอจังหวะเทรดนะครับ โอเค ผมมองว่ามันยังมีโอกาสที่จะลงไปได้อยู่นะฮะ เพราะว่าเอ่อเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสเห็นไหมครับว่าเส้น ADX เนี่ยมันทำการขึ้นนะครับ ก็คือมันเป็นเทรนเอ่อมันมีโอกาสที่จะเกิดเทรนมากขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวเส้นลบ ดี ไอ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันห่างกันมาก มันขึ้นไปสูงมากเลยนะฮะ ตอนนี้ส่วนเส้น บวก ดี ไอ เนี่ยนะครับ หรือว่าเส้นเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ มันลงไปต่ำค่อนข้างต่ำนะครับ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปไหมมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ต่อนะฮะ หรือว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปชิดบริเวณนี้ได้ต่อนะฮะ แต่ว่าผมมองว่ามันน่าจะลงไปนะครับ มันน่าจะลงไปได้อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ค่อนข้างชัดนะครับ ตัวตัวเส้น ADX เนี่ยนะครับ มันขึ้นไปแตะเกือบเกือบกับ ห้าสิบ เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยครับ สี่สิบห้า ได้เลยนะครับ ส่วนเส้นลบ ดี ไอ กับเส้นบวก ดี ไอ เนี่ยก็ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะครับ ดังนั้นผมมองว่ายังไงผมก็น่าจะได้กำไรนะครับ กับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อีก ห้า วินะครับ โอเคครับผมก็ได้กำไรไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานง่ายๆนะครับของเส้น ADX นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปฝึกนะครับ ฝึกการใช้งานด้วยตัวเองได้นะครับ เราจะต้องฝึกมันฝึกบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้ถนัดมากขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งาน ADX นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรู้จักนะครับ แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ Indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ ADX นะครับ แล้วก็หวังว่าจะสามารถใช้งานมันได้นะครับ ในการทำกำไรจริง ๆ นะครับ ก็ผมเนี่ยนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ประโยชน์จากมันได้นะครับ แล้วก็ทำกำไรได้มากๆนะครับ โอเคก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยนะครับ หรือมีคำถามใดๆนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าช่องของผมเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยผมจะอัพคลิปเรื่อยๆนะครับ จะเพิ่มความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเทรดใน iqoption เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าใจตัวแพลตฟอร์ม แล้วก็เข้าใจการทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ โอเค อย่าลืมตรงนี้นะครับ อย่าลืมแชร์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ Trading Corner Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ